ในวันที่ปัญหารุมเร้า และโซเชียลมีเดียเต็มฟีดจนสมองวุ่นวาย การหยุดอยู่กับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เมื่อสมองถูกถาโถมด้วยปัญหาและความวุ่นวายจากโลกออนไลน์ ลองทำตามวิธีเหล่านี้ เพื่อเรียกคืนความสงบและสติกลับคืนมา 1. ลดการเสพโซเชียลมีเดีย นี่คือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดค่ะ โซเชียลมีเดียถูกออกแบบมาให้ดึงดูดความสนใจของเรา และมักเต็มไปด้วยข้อมูลที่กระตุ้นอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นข่าวร้าย ความสำเร็จของคนอื่น หรือเรื่องดราม่าต่างๆ ซึ่งยิ่งเพิ่มความวุ่นวายในสมอง กำหนดเวลา ลองตั้งเวลาการเล่นโซเชียลมีเดียที่ชัดเจน เช่น วันละ 30 นาที หรือช่วงพักเที่ยงเท่านั้น ปิดการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนที่เด้งขึ้นมาตลอดเวลาทำให้เราเสียสมาธิ และรู้สึกถูกดึงดูดตลอดเวลา พักหน้าจอ หากรู้สึกว่าตัวเองเริ่มติดโซเชียลมีเดีย 2. หันมาอยู่กับตัวเอง และปัจจุบัน เมื่อเราลดการรับข้อมูลจากภายนอกได้แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองและสิ่งรอบตัวในปัจจุบัน ฝึกหายใจ ลองหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ นับ 1 ถึง 4 กลั้นหายใจ นับ 1 ถึง 4 และหายใจออกช้าๆ นับ 1 ถึง 6 ทำซ้ำสัก 5 ถึง 10 ครั้ง จะช่วยให้จิตใจสงบลงได้มาก เดินเล่นในธรรมชาติ ที่นี่มีบรรยากาศที่ดีเยี่ยม ลองเดินเล่นรอบๆ เขื่อน สูดอากาศบริสุทธิ์ สังเกตต้นไม้ ใบไม้ เสียงนก สิ่งเหล่านี้จะช่วยดึงคุณออกจากความคิดที่วุ่นวาย จดบันทึก เขียนทุกอย่างที่อยู่ในใจออกมา ทั้งปัญหา ความรู้สึก หรือสิ่งที่ทำให้คุณกังวล การได้ระบายออกมาจะช่วยให้สมองจัดระเบียบความคิดได้ดีขึ้น ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงบรรเลง อ่านหนังสือสบายๆ หรือแม้แต่การนั่งเงียบๆ จิบชา สิ่งเหล่านี้ช่วยลดความตึงเครียดและทำให้จิตใจสงบ ทบทวนปัญหาอย่างเป็นระบบ แทนที่จะจมกับความวุ่นวาย ลองเขียนปัญหาที่คุณกำลังเผชิญลงไปทีละข้อ แล้วลองคิดหาทางออกที่เป็นไปได้ทีละข้ออย่างมีสติ จำไว้นะคะ ว่าสมองของเราก็เหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องได้รับการพักผ่อนและฟื้นฟู การห่างจากความวุ่นวายของโซเชียลมีเดีย และหันมาให้ความสำคัญกับการหยุดอยู่กับตัวเอง จะช่วยให้คุณมีสติ มีพลังงาน และจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้ดีขึ้น
หยุดอยู่กับตัวเอง เป็นแนวคิดที่สำคัญมากเลยค่ะ มันคือการที่เราให้เวลาและพื้นที่กับตัวเอง เพื่อทบทวน คิด และทำความเข้าใจกับความรู้สึกนึกคิดภายใน แทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งภายนอก หรือถูกดึงดูดไปกับความวุ่นวายรอบตัว ทำไมการหยุดอยู่กับตัวเองจึงสำคัญ การหยุดอยู่กับตัวเองมีประโยชน์หลายอย่างต่อทั้งสุขภาพจิตและกายของเรา สร้างความเข้าใจในตัวเอง ช่วยให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ทั้งในเรื่องของความต้องการ ความรู้สึก จุดแข็ง จุดอ่อน และคุณค่าที่เรายึดมั่น ลดความเครียดและความวิตกกังวล เมื่อเราได้ทบทวนตัวเอง เราจะสามารถจัดการกับอารมณ์ด้านลบได้ดีขึ้น และลดความรู้สึกท่วมท้นจากปัจจัยภายนอก เพิ่มสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ การอยู่กับตัวเองในที่เงียบสงบช่วยให้จิตใจสงบ ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น และเปิดรับแนวคิดใหม่ๆ ตัดสินใจได้ดีขึ้น เมื่อเราเข้าใจตัวเองและสถานการณ์อย่างถ่องแท้ การตัดสินใจต่างๆ ก็จะรอบคอบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ฟื้นฟูพลังงาน เหมือนการชาร์จแบตเตอรี่ การได้อยู่กับตัวเองช่วยให้เราได้พักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมที่จะกลับไปเผชิญกับโลกภายนอก จะหยุดอยู่กับตัวเองได้อย่างไร การหยุดอยู่กับตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นการแยกตัวออกไปอยู่ในป่าเสมอไป แต่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันของเรา เช่น ฝึกสมาธิ การนั่งสมาธิเพียงไม่กี่นาทีต่อวัน ก็ช่วยให้จิตใจสงบและจดจ่ออยู่กับปัจจุบันได้ จดบันทึก การเขียนระบายความรู้สึก ความคิด และประสบการณ์ลงในสมุดบันทึก เป็นวิธีที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเอง ใช้เวลากับธรรมชาติ เช่นเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือเพียงแค่นั่งมองท้องฟ้า ก็ช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย ทำกิจกรรมที่ชอบคนเดียว เช่น อ่านหนังสือ ฟังเพลง วาดรูป หรือทำงานอดิเรกที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ปิดโซเชียลมีเดีย การพักจากการรับข้อมูลข่าวสารที่ถาโถมเข้ามา ช่วยให้เราได้อยู่กับความคิดของตัวเองมากขึ้น การหยุดอยู่กับตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนและสร้างให้เป็นนิสัยนะคะ
คุณเคยสังเกตไหมคะว่า ความรู้สึกภายในใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความหวัง ความกล้าหาญหรือแม้แต่ความกังวลเล็กๆ น้อยๆ มันมีพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ มันไม่ได้อยู่แค่ในใจเราเฉยๆ แต่มันคือพลังขับเคลื่อนที่มองไม่เห็น ที่กำหนดว่าเราจะพูดอะไร จะทำอะไร และจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไร
ลองจินตนาการดูนะคะว่า ใจของเรานี้เหมือนกับห้องควบคุมที่มีปุ่มและคันโยกมากมาย ถ้าในห้องนั้นเต็มไปด้วยแสงสว่าง ความสดใส และพลังงานบวก เราก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า มีแรงบันดาลใจที่จะลุกขึ้นมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือแม้แต่การดูแลตัวเอง เราจะยิ้มง่ายขึ้น พูดจาดีขึ้น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ด้วยความมั่นใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ในห้องควบคุมนั้นเริ่มมืดมิด มีความกังวล ความท้อแท้ หรือความโกรธเข้ามาปกคลุม เราก็จะรู้สึกหมดแรง ไม่อยากทำอะไรเลยใช่ไหมคะ บางทีเราอาจจะเผลอพูดจาไม่ดี หรือแสดงท่าทีที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่ดีไปโดยไม่ตั้งใจ นั่นเป็นเพราะว่าเครื่องยนต์ภายในของเรากำลังทำงานด้วยเชื้อเพลิงที่แตกต่างกันค่ะ แล้วมันส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง ลองคิดตามดูนะคะ ตอนเช้าที่เราตื่นนอน ถ้าใจเราเต็มไปด้วยความสดชื่นและพลังงาน เราจะกระโดดลงจากเตียงด้วยรอยยิ้ม พร้อมวางแผนว่าวันนี้จะทำอะไรให้สำเร็จบ้าง แต่ถ้าใจเราเหนื่อยล้าหรือซึมเศร้า การลุกจากเตียงอาจเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในวันเลยก็ได้ ตอนที่เราทำงานหรือเรียน ถ้าใจเรามีสมาธิและสนุกกับสิ่งที่ทำ เราจะจดจ่ออยู่กับมันได้อย่างเต็มที่ ไอเดียดีๆ จะพรั่งพรูออกมา และเราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าใจเราเต็มไปด้วยความเครียด ความเบื่อหน่าย สมาธิก็จะหายไป และงานก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง ตอนที่เราเจอผู้คน ถ้าใจเราเปิดกว้างและเป็นมิตร เราจะยิ้มทักทายผู้อื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ สร้างบรรยากาศที่ดีให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ แต่ถ้าใจเราหงุดหงิดหรือปิดกั้น เราก็อาจจะเผลอแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตรออกไปทำให้ความสัมพันธ์สะดุดได้ง่าย ๆ ตอนที่เราต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กอย่างจะกินอะไรดี หรือเรื่องใหญ่อย่างการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ถ้าใจเรามั่นคงและสงบ เราจะตัดสินใจได้อย่างมีสติและมั่นใจ แต่ถ้าใจเราเต็มไปด้วยความกังวล เราก็อาจจะลังเลไม่กล้าตัดสินใจ หรือตัดสินใจผิดพลาดได้ เห็นไหมคะว่าทุกๆการกระทำทุกๆคำพูด และทุกๆการตัดสินใจของเรา ล้วนมีรากฐานมาจากความรู้สึกภายในใจทั้งสิ้น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถทำได้เพื่อตัวเองก็คือ การหันมาใส่ใจดูแลใจของเราให้ดีที่สุดค่ะ รับรู้ความรู้สึก เริ่มต้นจากการสังเกตว่า ตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ ไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดี แค่รับรู้มัน
ยอมรับความรู้สึก ทุกความรู้สึกมีเหตุผลของมัน ยอมรับว่าเรากำลังรู้สึกแบบนั้นจริงๆ เลือกที่จะตอบสนอง เมื่อเรารู้ตัวแล้วเราก็มีพลังที่จะเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อความรู้สึกนั้นอย่างไร เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้อารมณ์พาเราไปเสมอไป เราสามารถเลือกที่จะสงบลง หายใจลึกๆ หรือเปลี่ยนมุมมองได้ เติมพลังบวกให้ใจ หมั่นทำสิ่งที่ทำให้ใจเรามีความสุข เช่น การออกกำลังกาย การฟังเพลง การพูดคุยกับคนที่เรารัก การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ จำไว้นะคะว่า คุณมีพลังที่จะสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณต้องการได้จริงๆ และจุดเริ่มต้นของพลังนั้นก็อยู่ที่ความรู้สึกภายในใจของคุณนี่แหละค่ะ ขอให้คุณมีความสุขกับการดูแลใจตัวเอง และสร้างสรรค์ชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังบวกในทุกๆวันนะคะ